แมทโพสต์หลังโยง มายสาวใหม่ สงกรานต์ดราม่าตีกันดัวปมอยากเกิดเปิดมา แม่ยังมาเม้นแมทเคลื่อนไหวโพสต์ครั้งแรกหลังมีกระแส มายนพศักดิ์สิสาวใหม่สงกรานต์แห่ให้กำลังใจดราม่าตีกันดัวโพสต์ก่อนหน้านี้อยากเกิดก็เปิดมา เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกจับตาหนักมากๆช่วงนี้กับความรักของนางเอกแมทพินนี่กับสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ทางแฟนๆหรือหลายคนก็ดูเหมือนจะเป็นห่วงหรือสงสัยว่าตกลงรักนี้ยังหวานกันดีอยู่หรือไม่ทางผู้จัดการแมทเองที่บอกว่ารอให้นางเอกสาวมาตอบเองดีกว่าหรือตู่ไพวงศ์คุณพ่อฝ่ายชายจะบอกว่าคงเป็นเรื่องแค่งอนกันแต่กับกระแสฮือฮาที่มีคนเห็นหนุ่มสงกรานต์ควงคู่กันที่ร้านน้ำเต้าหู้กับดาราสาวภาษามาลายูหรือภาษามาเลที่ไม่ใช่แมทก่อนโลกโซเชียลจะแห่แชร์ภาพหนุ่มสงกรานต์กับนักแสดงสาวมายนพศักดิ์สิร่วมเฟรมกันขณะไปตีกอล์ฟในงานหนึ่งแถมแห่เชียร์สาวมายกับหนุ่มสงกรานต์อีกต่างหากด้านผู้จัดการของสาวมายก็บอกเพียงเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้ก้าวก่ายรอสาวมายมาดอบเองนั้นอ่านข่าวขีดกลางลงเลยชาวเน็ตแห่เชียร์สนั่นมายนพศักดิ์สิหลังถูกโยงสาวที่ควงคู่สงกรานต์อ่านข่าวขีดกลางย้อนโพสต์แมทธิวขีดกลางสงกรานต์ขีดกลางมายนพศักดิ์สิโฟกัสกันไม่ถูกเลยแหบถามอะไรในกระเป๋า ล่าสุดวันที่ 23 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 ส่องอินสตาแกรมสาวแมทออกมาเคลื่อนไหวหลังเกิดกระแสดังกล่าวของหนุ่มสงกรานต์และสาวมายพบว่าสาวแมทพินนี่ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นข้อความตามสไตล์ว่าถึงเราจะไม่ใช่หัวหอมแต่ไม้หอมที่หัวเราได้นะด้านคุณแม่ของสาวแมทยังเข้ามาคอมเมนต์แซวลูกสาวว่าสระผมเอายังค่ะด้านลูกสาวก็ตอบด้วยว่าไม่สระอยู่ลากระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมค่ะด้านแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันรัวๆอาทิขีดกลางขอให้ลูกสาวเจอแต่คนดีๆและสิ่งดีต่อจากนี้ไปขอให้ชีวิตสดชื่นเต็มไปด้วยความสุขทุกประการคนตรงๆคนอื่นอาจจะไม่รักแต่มักจะได้รับความนับถือในความเป็นคนตรงๆเป็นตัวเรานะดีที่สุดขีดกลางมีดราม่าไม่เว้นเนอไม่ต้องพูดกระทบใครออกมาแบบสวยๆรับรองว่าแมทจะภูมิใจในตัวเองมากกเมื่อย้อนกลับมาดูตัวเองในตอนนี้จากอนาคตมีคนรักและคอย support เยอะมากกกนะคะอย่างน้อยก็ตรงนี้หนึ่งคอมอรักมาตลอดจ้าขณะที่โพสต์ก่อนหน้านี้ยังเกิดดราม่ากลาง IG กับที่แมทลั่นแคปชั่นอยากเกิดก็เปิดมามีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนแซะประมาณว่าก็เปิดกันเต็มเลยคะเกิดเลยเปิดแล้วค่ะเปิดกันแล้วนี่คะเพราะใน TikTok ลงเต็มข่าวในเฟซก็ลงแล้วงานนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าโต้เถียงกันนัวในโพสต์ดังกล่าวอาทิเข้าไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้คุณหรอถึงต้องมาตอบแซะนี่มันพื้นที่ส่วนตัวของเขานะอย่าด้อยค่าใครเขาไม่ได้ทำร้ายคุณเลยอะไรคือเกิดคะคนละชั้นเลยค่ะกระดูกคนละเบอร์เลยค่ะคุณแมทหลุดพ้นมาได้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะเป็นต้น